CHINA Telecom เผยสเปคพร้อมราคา OPPO RENO5 5G และ OPPO RENO5 Pro 5G CHINA Telecom เผยสเปคพร้อมราคา OPPO RENO5 5G และ OPPO RENO5 Pro 5G ก่อนหน้านี้ได้มีการเผยสเปคของสมาร์ทโฟน OPPO RENO5 Series ออกมาจากหน้าร้านค้าบางแห่งของประเทศจีนมาแล้วนะครับ ล่าสุดทางเว็บไซต์ CHINA Telecom ก็ได้เผยสเปคของ OPPO RENO5 5G และ RENO5 Pro 5G ออกมาบ้างครับ โดยมีขนาดตัวเครื่องในรุ่นพื้นฐานอยู่ที่ 159.1 คูณ 73.4 คูณ 7.9 มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ 180 กรัม และในรุ่น Pro มีขนาดอยู่ที่ 159.7 คูณ 73.2 คูณ 7.6 มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ 175 กรัม โดยสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นใช้จอขอบโค้ง แต่ในรุ่น Pro จะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่าที่ 6.55 นิ้ว ส่วนรุ่นปกติมีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.43 นิ้ว โดยสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นนี้ใช้พาเนลจอแบบ OLED ที่มีความละเอียด 1080 คูณ 2400 พิกเซล ดีไซน์เจาะรูใส่กล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ส่วนรุ่น Reno 5 ใช้ชิป Snapdragon 765G และรุ่น Pro ใช้ชิป Dimensity 1000 Plus ครับ ใน Reno 5 5G มีรุ่น RAM 8 GB ROM 128 GB และมีราคาอยู่ที่ 3,299 หยวน หรือประมาณ 15,200 บาท และรุ่น RAM 12 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 3,699 หยวน หรือประมาณ 17,000 บาทครับ ส่วน Reno 5 Pro 5G มีรุ่น RAM 8 GB ROM 118 GB มีราคาอยู่ที่ 3,899 หยวน หรือประมาณ 18,000 บาท และรุ่น RAM 12 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 4,299 หยวน หรือประมาณ 19,800 บาทครับ ส่วนสเปคกล้องทาง China Telecom เผยว่าจะให้กล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล และกล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล และยังมีกล้องอีก 2 ตัวที่มีความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,300 มิลลิแอมป์พร้อมเทคโนโลยีชาร์จไว 65 วัตต์อีกด้วยครับ โดยสมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นนี้จะมีการเปิดตัวในวันที่ 10 ธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ ข่าวนี้เราก็ต้องมารอดูกันละครับว่าจะมีสเปคอะไรที่น่าสนใจออกมาเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ